ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพญารัศดานุประดิษฐ์นำกำลังเจ้าหน้าที่แจกถุงยังชีพและช่วยเหลือประชาชนหลังประสบภัยพายุหมุน หอการค้าจังหวัดตรังแถลงข่าวเทศกาลขนมเค้กเมืองตรังครั้งที่ 23 รายละเอียดทั้งหมดติดตามได้จากณัฐนนท์สิทธิชัยในข่าวตรังยามบ่าย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวตรังยามบ่ายนะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2556 ค่ะ วันนี้นะคะ จังหวัดตรังก็ยังมีเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลายเหตุการณ์นะคะ ไปเริ่มกันที่การปฏิบัติธรรมค่ะ ที่สำนักปฏิบัติธรรมถ้ำแม่เท่าคล้ายนะคะ ที่อำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ ได้มีพิธีในการจัดพิธีบวงสรวงเทพ และเปิดโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ค่ะนายกมลประเสริฐกุลในอำเภอนายงจังหวัดตรังนะคะ ก็ได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวงเทพ พรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็เป็นการเปิดโครงการสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้ก็เพื่อความเป็นสถิตสถาพรของแผ่นดินไทยค่ะ โดยได้มีคณะสงฆ์จากจังหวัดเชียงใหม่ และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับนักปฏิบัติธรรมสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำแม่เท่าคล้ายที่ถ้ำเขาช้างหายนะคะ ได้ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรัง โดยในอดีตนะคะ แม่เท่าคล้าย ซึ่งเป็นชาวจังหวัดพัทลุงค่ะ ได้เข้ามาอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้ๆถ้ำแห่งนี้ ทั้งนี้ก็เพื่อเฝ้าข้าวนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้เสียชีวิตลงค่ะ ลูกหลานก็ได้กลับมาเก็บข้าวของ แล้วก็มีการเชิญพระมาทำพิธีตาม ศาสนานะคะ ซึ่งก็ปรากฏว่าแม่เท่าคล้ายนะคะ ได้มีการเข้าทรงและก็บอกกล่าวกับลูกหลานว่าท่านอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้นะคะ แต่ว่าในถ้ำนี้สกปรกมาก มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาเสพยาเสพติด ดังนั้นนะคะ ทางลูกหลานจึงได้ร่วมกันทำการพัฒนาปรับปรุงถ้ำนะคะ และปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นสถานปฏิบัติธรรม ซึ่งปัจจุบันก็เองก็มีผู้ที่เลื่อมใสศรัทธานะคะ ก็ได้เดินทางร่วมกันมาปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับการปฏิบัติธรรม ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าการที่มีสติครองสติอยู่ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าปัจจุบันนี้คนในสังคมก็มีความอารมณ์ร้อนนะคะ ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจก็สามารถร่วมปฏิบัติธรรมกันได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ใกล้บ้านก็ปฏิบัติได้ค่ะ มาที่ข่าวต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของที่หลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์ลมมรสุมนะคะ พัดพาบ้านหลังคาบ้านประชาชนไปหลายหลังนะคะ ที่ตำบลโคกหล่อวันนี้นะคะ ทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองทัพภาคที่ 4 กองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ะ ได้นำเจ้าหน้าที่นะคะ ไปมอบถุงยังชีพแล้วก็พร้อมช่วยเหลือชาวบ้านด้วยค่ะ ค่ะที่หมู่ที่ 7 ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ พันเอกเกรียงศักดิ์วัฒนเกริก ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัษฎานุประดิษฐ์นะคะ ตำบลลำพูราจังหวัดตรัง ได้สั่งการให้นำกำลังทหารจำนวนกว่า 30 นายค่ะ พร้อมถุงยังชีพจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กองทัพภาคที่ 4 จำนวน 30 ชุด รวมไปถึงข้าวสารและน้ำดื่ม ไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพายุหมุน พัดบ้านชาวบ้านเรือนเมื่อวานนี้นะคะทั้งนี้นะคะนายธนกฤษภูมิมาศนายกเทศมนตรีตำบลโคกหล่อก็ได้แจ้งว่าจากการสำรวจนะคะได้พบว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายประมาณ 80 ถึง 100 หลังคาเรือนค่ะคิดค่าเสียหายก็ประมาณมากกว่า 1 ล้านบาทนะคะส่วนใหญ่ที่เสียหายก็จะเป็นกระเบื้องหลังคาที่ได้รับความเสียหายและก็ร้านค้าเสียหายทั้งหลังจำนวน 1 หลังค่ะทั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทหารจากค่ายพญารัษฎานุประดิษฐ์นะคะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโคกหล่อและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตรังได้ช่วยกันทำการซ่อมแซมหลังคาที่พังเสียหายซึ่งเทศบาลตำบลโคกหล่อก็ได้นำเต็นท์นะคะได้มากางให้กับประชาชนเป็นการชั่วคราวและในวันนี้นะคะทุกภาคส่วนก็ได้เร่งทำการช่วยกันมุงหลังคาบ้านให้กับประชาชนเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบความเดือดร้อนด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ชาวบ้านประชาชนท่านใดที่อยู่บ้านอย่างปกติอยู่นะคะรบกวนว่าช่วยดูนะคะเผื่อว่าอาจจะมีเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ยังฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจเท่าไหร่นะคะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเซฟตัวเองด้วยนะคะ มากันถึงเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะได้จัดรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนแจงลงพื้นที่ภาคกลางตอนบนนะคะในการทำความเข้าใจเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำและก็โครงสร้างพื้นฐานพร้อมพูดคุยถึงเรื่องของสารตกค้างและก็ข้าวเน่าซึ่งเกิดจากบางขั้นตอนโดยเฉพาะเรื่องของการขนส่งค่ะ ค่ะเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้กล่าวในรายการรัฐบาลยิ่งลักษณ์พบประชาชนว่าการลงพื้นที่ประชุมครม.นอกสถานที่นั้นมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อทำความเข้าใจกับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนเพื่อปรับยุทธศาสตร์จังหวัดให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของประเทศซึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเป็นเมืองประวัติศาสตร์ต้องส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวป้องกันปัญหาน้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่โรงงานอุตสาหกรรมซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบการก่อสร้างแนวกั้นน้ำก็พบว่ามีความแข็งแรงเพียงพอค่ะจึงทำให้เกิดความสบายใจกับประชาชนขณะที่โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนั้นไม่เพียงสร้างรถไฟความเร็วสูงเท่านั้นนะคะแต่รัฐบาลยังมีโครงการขยายพื้นที่รองรับผู้โดยสารทางอากาศเช่นที่สนามบินภูเก็ตด้วยค่ะส่วนกรณีที่มีข่าวว่าข้าวสารปนเปื้อนสารพิษนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่าถ้าเจอปัญหาก็ต้องมาแยกว่าเป็นขั้นตอนการผลิตหรือการขนส่งทั้งนี้นะคะก็ได้มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกันตรวจสอบคุณภาพข้าวก่อนนำออกจำหน่ายค่ะเพื่อสร้างมาตรฐานและก็ความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคด้วยค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญของจังหวัดตรังนะคะ หลายท่านก็อาจจะคุ้นเคยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเตรียมการจัดงานเทศกาลขนมเค้กจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ได้มีการเตรียมจัดขนมเค้กยักษ์ขนาด 1 เมตร และก็มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษด้วยค่ะ ที่สถานีรถไฟตรังวันนี้นะคะ นายชัยยศธงชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายสลินโตทับเที่ยง ประธานหอการค้าจังหวัดตรัง นายสมพลเชียนวิชัย รองประธานหอการค้าจังหวัดตรัง ในฐานะประธานการจัดงาน และก็นายยี่เค้งวงสัมพันธ์ ประธานชมรมผู้ประกอบการขนมเค้กจังหวัดตรังค่ะ ได้ร่วมกันแถลงข่าว การจัดงานเทศกาลขนมเค้กเมืองตรัง ครั้งที่ 23 นะคะ ซึ่งจะจัดกันในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนี้นะคะ ที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ขนมเค้กซึ่งเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดตรัง ให้เป็นที่แพร่หลายนะคะ ตลอดจนส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตรัง ซึ่งจากการจัดงานนะคะ ก็ได้จัดติดต่อกันมาเป็นเวลา 22 ปีแล้วค่ะทำให้ประชาชนทั่วประเทศและก็นักท่องเที่ยวได้รู้จักจังหวัดตรังมากขึ้น และขนมเค้กเมืองตรังนะคะ ก็กลายเป็นสินค้าและของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัด ซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ได้อย่างงดงามนะคะสำหรับกิจกรรมในปีนี้ค่ะ ก็มีการออกร้านจำหน่ายขนมเค้กของผู้ประกอบการในราคาพิเศษ ขนมเค้กมาตรฐานนะคะ ราคาปกติกล่องละ 70 บาท จำหน่ายในงานนะคะ ในราคาพิเศษเพียง 60 บาทค่ะ เค้กกล่องเล็กนะคะ ปกติ 45 บาท ก็จำหน่ายในงานเพียง 40 บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการสาธิตการทำขนมเค้ก การจัดทำขนมเค้กพื้นเมืองยักษ์ การเดินขบวนพาเหรดแฟนซี การจำหน่ายขนมพื้นเมืองของจังหวัดตรังและสินค้าโอท็อป การแสดงบนเวทีจากสถานศึกษาต่างๆนะคะ และก็การแข่งขันการกินขนมเค้ก โดยงานนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 7:20 น.เป็นต้นไปค่ะ หนึ่งกิจกรรมสำหรับจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งเค้กเองก็ขนมเค้กนะคะ ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับในระดับสากลแล้วนะคะ หลายๆท่านโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเอง ก็ได้ให้ความสนใจนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมขนมเค้กค่ะ อย่าลืมนะคะ ก็อย่าลืมไปกันนะคะ งานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าเป็นต้นไป ซึ่งถือว่าจะได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้ร่วมกันชมภาพกิจกรรมต่างๆในงานของขนมเค้กด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวของรายงานพิเศษค่ะ เป็นความสุขของแผ่นดินนะคะ วันนี้เสนอตอนเรื่องคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ค่ะ
ประเทศไทยถือเป็นประเทศหนึ่งที่ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีอาชีพการทำเกษตรกรรม ทำนาทำไร่ เพื่อใช้เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ซึ่งการทำอาชีพเหล่านี้ต้องอาศัยประสบการณ์ด้านการเพาะปลูก และพื้นที่ที่มีความเหมาะสม เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่ดี แต่ในบางครั้งการเพาะปลูกก็มิได้ราบรื่น บ้างก็ประสบปัญหาจากสภาพอากาศ ภัยธรรมชาติทำให้ผลผลิตได้รับความเสียหาย และสร้างความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรเป็นอย่างมาก ดังนั้นจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำการเกษตรในรูปแบบใหม่ โดยการใช้เทคโนโลยีการเกษตร หรือนวัตกรรมที่เหมาะสม ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการพัฒนาการเกษตร ที่จะช่วยเพิ่มผลผลิต และสร้างแรงจูงใจในการกระตุ้นเศรษฐกิจการผลิตภาคการเกษตร โดยจำเป็นต้องมีการเชื่อมโยงระหว่างองค์กรวิจัย และพัฒนาภาคการเกษตร ที่เป็นแหล่งบริการความรู้เฉพาะด้าน ให้ความรู้แก่เกษตรกร เกี่ยวกับวิทยาการใหม่ๆ และบริการทางวิชาการ เพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำการเกษตรที่ยั่งยืน สำหรับการจัดตั้งคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้การบริการทางวิชาการ และถ่ายทอดเทคโนโลยีบรรลุผลสำเร็จตามที่มุ่งหวังเร็วขึ้น ซึ่งการดำเนินงานในรูปแบบนี้ จะเป็นการบูรณาการนักวิชาการแต่ละสาขา ทางด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง พัฒนาที่ดิน โดยอาศัยเครื่องมืออุปกรณ์เข้าช่วยในการปฏิบัติงาน ซึ่งสามารถเคลื่อนที่เข้าไปได้ทุกจุด สร้างแรงดึงดูดใจจากเกษตรกรส่วนใหญ่ในพื้นที่เป้าหมาย เป็นการกระตุ้นเกษตรกรให้เกิดการตื่นตัว และยอมรับนวัตกรรมใหม่ๆได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเมื่อครั้งในวโรกาสที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระชนมายุครบ 50 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2545 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงขอพระราชานุญาตจัดทำโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่กราบบังคมทูลถวาย และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงรับโครงการดังกล่าวไว้ในพระราชานุเคราะห์ และทรงพระราชทานพระราชานุญาต อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อไว้ในเครื่องหมายตราสัญลักษณ์โครงการ ซึ่งถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเหล่าเกษตรกร วัตถุประสงค์หลักในการจัดตั้งโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นั้น ก็เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและทันเหตุการณ์ รวมถึงเพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล ในการพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งเป้าหมายในการดำเนินงานคือ 1. ให้บริการทางการเกษตรแก่เกษตรกรตามความต้องการและความเหมาะสมของพื้นที่ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาร่วมกัน 2. สร้างความรู้และฝึกอบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรหรือนวัตกรรมที่เหมาะสมแก่เกษตรกร ซึ่งกิจกรรมด้านคลินิกที่ดำเนินการนั้น ได้แก่การให้คำปรึกษา ตรวจวิเคราะห์ และวินิจฉัย และให้บริการโดยการใช้อุปกรณ์และเครื่องมือทางห้องปฏิบัติการ โดยแบ่งออกเป็นคลินิกต่างๆ ได้แก่ คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกสัตว์ คลินิกประมง คลินิกบัญชี คลินิกชลประทาน คลินิกสหกรณ์ คลินิกกฎหมาย และกิจกรรมสนับสนุนโครงการสายใยรักจากแม่สู่ลูก สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์มาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ทรงพระเยาว์ได้เสด็จพร้อมพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีไปในการเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆของประเทศตลอดมา ทรงสั่งสมประสบการณ์เกี่ยวกับบ้านเมืองและชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรเป็นอย่างดียิ่ง พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อส่งเสริมด้านการเกษตร อันเป็นอาชีพหลักของปวงชนชาวไทยตลอดมา ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ว่าตลอดระยะเวลานับตั้งแต่ทรงพระเยาว์ตราบจนปัจจุบัน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงยึดมั่นในพระปฏิญญา ทรงพระวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย โดยมิได้ย่อท้อ
ก็ทรงเป็นพระกรุณาธิคุณนะคะที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรนะคะซึ่งในส่วนของจังหวัดตรังเองค่ะจังหวัดตรังเมืองแห่งความสุขนะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนชาวตรังในการร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะคะเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา5รอบในงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์นะคะซึ่งก็จะได้พบกับนิทรรศการเทิดพระเกียรตินะคะโครงการสัญลักษณ์แห่งครอบครัวการให้บริการคลินิกเกษตรรวมทั้งการประกวดต่างๆการฝึกอาชีพทางการเกษตรและก็การจำหน่ายสินค้าวิสาหกิจชุมชนนะคะในระหว่างวันที่ 26-29 กรกฎาคมนี้นะคะที่โรงเรียนตรังรังสฤษดิ์ตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังด้วยค่ะช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะ สึนามิภัยธรรมชาติที่รุนแรง สร้างความเสียหายมหาศาล เรียนรู้เพื่อการอยู่รอดปลอดภัยมาจากความเข้าใจและปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด เรียนรู้เข้าใจเมื่อภัยมา
ในแต่ละวันคน 7,000 ล้านคนต้องกินน้ำวันละ 8 แก้ว อาบน้ำวันละ 2-3 ครั้ง ใช้น้ำทำภารกิจส่วนตัวอีกไม่รู้กี่รอบ แล้วหากวันหนึ่งเราไม่มีน้ำ เราจะทำอย่างไร ช่วยกันประหยัดน้ำเพื่อโลกเพื่อเรา ด้วยความปรารถนาดีจากสทท.ตรัง
ภาพเหตุการณ์ที่คุณจะได้ชมต่อไปนี้เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย สทท.ตรัง ร่วมสนับสนุนความสามัคคีทุกรูปแบบ
ภัยพิบัติดินโคลนถล่ม ทำลายล้างมหาศาล ป้องกันได้ด้วยการสร้างความสมดุลคืนธรรมชาติ เพื่อเรา เพื่อโลก เพื่ออนาคต ค่ะนะคะช่วงนี้นะคะบ่าวเอกก็มารออยู่แล้วค่ะไปติดตามกันค่ะในช่วงทีวีบริการนะคะซึ่งวันนี้นะคะบ่าวเอกก็ยังมีเรื่องราวหลายเรื่องนะคะที่นำมาเป็นข่าวฝากและประชาสัมพันธ์กันค่ะโดยเฉพาะท่านหน่วยงานไหนนะคะที่สนใจก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ค่ะไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับช่วงของทีวีบริการ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 จังหวัดตรังครับ ท่านผู้ชมก็สามารถส่งข่าวมาฝากมาประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสมัครงานต่างๆ ข่าวสมัครเรียน ข่าวงานบวชข่าวงานศพนะครับ ก็สามารถส่งมาได้ครับ ตามที่โยที่ขึ้นบนหน้าจอ จะประชาสัมพันธ์กันให้ครับ มาถึงข่าวแรกของวันนี้ครับ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย จัดทำดอกมะลิและผลิตภัณฑ์ดอกมะลิเพื่อหาเงินรายได้จากการจำหน่ายนะครับ ส่วนหนึ่งทุนเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งจองได้นะครับที่สำนักกองทุนรวมใจสงเคราะห์ชุมชน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย หมายเลขโทรศัพท์ 02 354 7533 ในวันและเวลาราชการครับ กระทรวงศึกษาธิการรับสมัครสอบคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการ1อำเภอ1ทุน เพื่อศึกษาต่อระดับปริญญาตรีในประเทศและต่างประเทศนะครับ เปิดรับสมัครครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2556 ผู้สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 628 5646 ได้ในวันและเวลาราชการครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรังครับ เปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโทภาคพิเศษ หลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิต เปิดรับสมัครครับตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2516 ผู้สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 501 164 ในวันและเวลาราชการครับ มาต่อกันที่ค่าสอบราคากันบ้างครับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังครับ สอบราคาซ่อมแซมบ้านพักรับรองหอพักนักศึกษาและเรือนหอชำจำนวน8รายการครับ ผู้สนใจครับ ติดต่อข้อซื้อเอกสารสอบราคาได้ ตั้งแต่บัดนี้ที่วันที่ 26 กรกฎาคม 2516 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 075 284 152 ได้ในวันและเวลาราชการครับตำรวจภูธรจังหวัดตรังครับมีความประสงค์ค่ายถอดตลาดพัสดุยานพาหนะรถยนต์จำนวน1คันครับผู้สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2516 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดตรังหมายเลขโทรศัพท์ 075 572 238 ได้ในวันและเวลาราชการครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับช่วงของทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณบ่าวเอกนะคะช่วงนี้นะคะมาติดตามราคาสินค้าเกษตรค่ะวันนี้นะคะเรื่องของราคายางค่ะยางพารา